คือจะไม่มี F55 แบบทรง standard ที่ล้อยื่นออกมาแล้ว
ไม่มีที่ล้อยืดไม่มีแล้วครับ
ก็คือจะเป็นล้อแนบกับ body เลย
แนบกับ body เลยครับถูกต้องครับ
อันนี้คือเรื่องที่คนทั่วไปอาจจะยังมองไม่เห็น โห มันอีกนิดเดียวมัน dragster แล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เทอร์โบ F55
ใช่ครับ
มา 700 ก็คือ
สบายสบาย
frame ก็จะวิ่งอยู่ 7.2 ประมาณนั้น
ใช่ครับ
นี่ 7.5 นะครับ PRO Truck นะมันใกล้แล้วนะครับขอดีเซลไม่มีหม้อน้ำ
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ ไม่มีหม้อน้ำ ใช่ครับก็ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละครับก็คือเป็นหน้ายาวคันแรกที่ว่าไม่ได้ใช้หม้อน้ำ
ครับ สวัสดีครับผมพีสี่ภาคครับผมจากรายการสาระเร็วครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ยังอยู่กับเรียกว่าเป็นฝั่งตัวแรงฝั่งนครปฐมอีกอู่นึงนะครับ เห็นหน้าค่าตา สวัสดีครับพี่เอ๋
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็คงไม่ต้องแนะนำกันนะครับ คนนี้ เชี่ยวกรำในวงการดีเซลฝั่งนครปฐมมานานนะครับ เทปนี้เราก็จะมี 2 คันเช่นเคย
ครับผม
นะครับ ให้พี่เอ๋แนะนำคันแรกเป็นรถอะไรเอ่ย
คันแรกก็คือเป็น F5 Pro ที่ว่ากติกาทาง
ครับผม
Souped Up ออกมาใหม่ด้วยแล้วคือฐานล้อบังคับให้แคบลงไปเหลือ76นิ้ว
อ๋อ ก็เท่ากับ Pro Truck
ใช่เท่ากับ Pro Truck เลยครับ
คือจะไม่มี F55 แบบทรง standard ที่ล้อยื่นออกมาแล้ว
ไม่มีที่ล้อยืดไม่มีแล้วครับ
ก็คือจะเป็นล้อแนบกับ body เลย
แนบกับ body เลยครับ
ครับด้วยเหตุผลอะไรครับ
ก็คือกติกาคือทางให้เหมือนทางต่างประเทศคือล้อถ้าล้อยืดมาปุ๊บเนี่ยความอันตรายมันก็จะมากขึ้น
อ่าฮะอ๋อผมนึกได้เรื่องหนึ่งคือถ้าล้อมันยื่นเนี่ยเวลาล้อมันปัดเร็วๆแล้วเกิดรถเสียหลักเข้ากำแพงเนี่ย
ครับผม ครับผม ใช่ใช่ใช่
มัน จะถูกับมันจะงัดกับกำแพงถูกไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อันนี้คือเรื่องที่ คนทั่วไปอาจจะยังมองไม่เห็น
ใช่ครับ
อันตรายนะพี่เอ๋นะงัดบินเลยนะ
ใช่งัดบินเลยอย่างนั้นงัดบินเลยก็ทางนายสนามเขาให้ปรับปรุงเหมือนต่างประเทศ
ครับ ครับก็คือ
คล้ายๆแบบให้บ้านเราได้พัฒนาให้เหมือนฝั่งนู้นเขาวิ่งกันถูกต้อง
อันนี้สำคัญเลย
ถูกสำคัญเลยเรื่องนี้
ล้อยื่นก็แอโร่ไม่ดี
ใช่ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
ครับ ครับผมลมช้อนบ้างอะไรบ้างนะครับก็
ใช่ครับ
ไม่แปลกนะครับ ซึ่งมันก็ต้องมีการพัฒนาไปจากเดิมนะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยได้อย่างย้อนมาถึง
ใช่ครับ
V-Gate นิดนึงคือ เกียร์ VGS ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วก็คือตอนนี้พอไปเกียร์ V7 ปุ๊บเนี่ยวิ่งไม่มีกีสนามก็แตกแตกแล้วเวลามันก็คลอดออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เต็มที่ก็9ต้นๆหรือว่า9ต้นต้นไม้จะไป9ต้น
ก็คือด้วยเกียร์มันไปไม่ได้แล้ว
ๆไม่ได้แล้วใช่ครับเพราะว่าเราเพิ่ม
จบเลย
สายยางไปปุ๊บเกียร์ก็จะรับไม่ไหวละ
ตอนนี้เขาให้ใช้สายยางอะไรครับ ตามกติกา
คือเต็มที่เลย
ครับ
เต็มที่เลยครับ
เป็น drag slick เต็มระบบไม่ใช่เป็นแบบ
ใช่ครับ
drag radial กึ่งๆไม่ใช่แล้ว
กึ่ง ไม่ ใช่แล้วครับแต่เมื่อก่อนใช่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
ครับผม อ่ะแล้วเกิดเอาแกเกียร์อาชีพใส่ได้ไหมล่ะ
อาชีพไม่ได้ครับเพราะกติกาไม่ให้
กติกาก็คือเอาเราพูดง่ายๆคือว่า
เป็นวีเกต
V-Gate คือเกียร์อะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นมือเข้า
ใช่ครับ
ด้วยกลไกใช้มือโยก
ใช่ใช้มือโยก
ห้ามกด
ห้ามกดปุ่ม
ห้าม auto
ใช่
คือ V gate ปุ๊บหนึ่ง สอง
ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ 3 4 5
ดึง โทษนะครับพี่ ถ้าพี่ขับ V gate แล้วมึงดึงงี้แล้วยังว้าวได้เนี่ยพี่เกินมนุษย์แล้วล่ะครับ
<laughs>
<laughs> ครับผมไม่ว้าวหรอกครับมันดึงขึ้นดึงลงอ่ะ
เออ ใช่นี่คือเราไม่ว่าวอยู่แล้วครับเนี่ย
ครับผม โอเคครับ แล้วก็อย่างเครื่อง ตอนนี้ไปกันถึงขนาดไหนแล้วเนี่ย
โอ้โหเครื่องก็ตอนนี้ก็มาก็อยู่ประมาณ700กว่าพอ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเทอร์โบ
ใช่ครับ
F55
ใช่ครับ
มา700
ใช่ครับ
ไอตัวเครื่องอ่ะไม่สิไอตัวเครื่องเนี่ย ผมพอ อนุมานได้นะว่ามันก็อาจจะเป็นไส้ในของ
ใช่ก็คือรูก้านข้อ MRX แล้วก็ปั๊มหัวฉีดพงศักดิ์ดีเซลก็คือทั่วไปที่เราของที่ว่าแต่ละอูจะค้นหามาใส่
ครับ แต่จุดสำคัญนะครับของ F5 เสน่ห์ของมันเนี่ย อยู่ที่เทอร์โบ
ใช่ครับเทอร์โบต้องเป็นลูกเดียว
ครับ
ลูกเดียว
แล้วเราบังคับคือเป็นฝาหน้า F55
ถูกต้องครับจะใส่ เข็มขัดรัดจะเป็นTE06
ครับ
ใช่ครับ
โอเคเทอร์โบเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องแบบโอ้โหใบในนี้คงขยายกันแหลกลานครับ
แน่นอนครับ แน่นอนอยู่แล้ว
พอบอกได้ไหมครับว่ากี่มิลใบใน
ใบหน้าก็เท่ากับ08อะเบอร์ใบหน้า08 ก็คือแกนกลาง08เอาง่ายๆเลย
เดี๋ยวนะครับอ๋อ คือ เทอร์โบไอ
<laughs> ยกไซส์ 08มาใส่เลยเอาง่ายๆใช่
TD 0 T 08 F ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือ
ลูกมันเท่านี้
แต่เราเอาเฉพาะแกนใบหน้ามาแค่นี้เดียว
แกน
มาแปลงมา
กับใบหน้า แล้วก็มายัด
ใช่
F5 ลูกเท่า
ใช่
TD 06แค่นี้
ใช่ครับ
ยัดไปได้ยังไงพี่
ก็อันนี้ทาง น้าไพศาลเขาทำมาให้
ครับ คือมหัศจรรย์นะครับเทอร์โบมันที่เข้ามาวางเนี่ยมันพ่อลูกเลยนะมันโอ้โห
ใช่คุณพ่อลูกเลยใช่ครับ
คนละไซส์เลยครับ
คนละไซส์เลย
เก่งนะคนไทยยัดเข้าไปได้
โอ้โหสุดยอดเลยคนไทยอ่ะ
อย่างที่บอกว่า Thailand only จริงๆนะครับไทยสไตล์เป็นไทย
ใช่ครับ
culture จริงๆนะครับ ซึ่ง modify เทอร์โบแบบสุดสุดตลิ่งแล้วพี่ครับโทษที
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเทอร์โบมันใหญ่กัน มัน over spec ขนาดเนี้ยแล้วเราจะทำไงไม่ให้มันระเบิด
ตอนนี้ไม่ระเบิดแล้ว
ไม่ระเบิดแล้วใช่ไหม
ไม่ระเบิดครับก็คือ boost 70 ปอนด์75 ปอนด์ก็คือสบายสบายไม่มีระเบิด
อ๋อครับผมเพราะสมัยก่อนเนี่ยเห็นว่า
ไม่ได้เลยระเบิดระเบิดเลยตอนนี้ฟาร์มพัฒนามันไปไกลแล้วครับ
ตุ้มมันไม่ว่าเล่นเลย ครับ
ไปไกลมากสมัยก่อนรถดีเซลวิ่งเท่าไหร่เอง
อืม
ยังวิ่งไม่เวลายังแบบยังไม่ไปไหนเลยตอนนี้ดูดิเพราะทำไมยังรุ่นเล็กๆอ่ะยังเพิ่ง
ครับ โปร 3,000
โบ 3,000อ่ะเลข9แล้ว
ครับ
9 9ต้นๆแล้ว93 94 95แล้ว
คันนี้ใช้กล่องของ
ECU
รุ่น
กล่องสแตนครับ
กล่อง ECU Shop Standalone
ใช่ครับ
จูนโดย
ใบหมัด
พี่หมัดนะครับโอเค
ใช่ครับใช่
ผมคุยกับทาง ECU เนี่ยเขาบอกว่ากล่องเขาก็ไม่ได้เทพอะไรมากมายแต่สิ่งที่เขามีคือความไวและความแม่นยำอันนี้คือสำคัญ
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอันนี้ถูกต้องเลยความแม่นยำ
นะฮะการประมวลผลนะครับถ้ายิ่งไวยิ่งแม่นยำเครื่องยนต์ก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ
ถูกต้องการจุดระเบิดแม่นยำก็ทุกอย่างก็
และ แม่นยำทุกอย่างแม่นแรงและสำคัญคือไม่พังง่าย
ใช่ใช่ใช่ไม่พังง่าย
นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ค่อนข้างช็อกโลกมากครับ F55 ตอนนี้เวลาไปเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ผมทำสถิติล่าสุดเลยนะคือเร็วที่สุดนะตอนนี้
เร็วสุด
F5 คือ 8.7
8.7
ครับผมแต
โทษนะครับ
่มันยังไม่สุดมันยังลงได้อีกครับยังมีปัญหานิดหน่อยแต่ว่าผมคิดว่า 8.5 เห็นแน่นอน
8.5 ย้อนกลับไปไม่กี่ปีก่อน PRO TRUCK ก็วิ่งเวลานี้นะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่นานนี้ด้วยผมว่าย้อนไปไม่เกิน 3 ปี
ใช่ ใช่ใช่วิ่งเวลานี้ใครวิ่ง PRO TRUCK วิ่ง 8.5 เลยโอ้โหได้ที่หนึ่ง Souped Up ละ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเผลอๆจะติด top 10 ด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้นะครับ F55 มา 8.5
8.5 เห็นแน่นอน 100%
เห็นตอนนี้เราใช้เกียร์ V-Gauge ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ช่วงล่างเพลาเพลก็หดปุ๊บเรามีการเซ็ตช่วงล่างยังไงบ้าง
ครับผม ก็คือคนที่คนอย่างช่วงล่างเนี่ยต้องยกให้ป่าแดงเลย
ครับพอป่าแดง
ป่าแดงเลยครับคนนี้ยอมรับจริงๆว่า สุดเทพจริงๆ
ครับ
ต้องยอมรับจริงๆเลยครับ
มันก็เป็น four link เป็นอะไรซึ่งทุกคนก็ทำได้เหมือนกันก็แต่ว่าไอการจูนบางทีแบบการตั้งองศาอันละเล็กอันละน้อยหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
แม้เพียง1 องศา
ใช่
รถก็เปลี่ยนคัน
เปลี่ยนแล้ว
จริงนะพี่เอ
จริงครับอันนี้เรื่องจริงเลยครับ
ครับ
เรื่องจริงเลย
สนามไม่ใช่ว่าป่าแดงเซตมาปุ๊บสำเร็จรูปแล้วจะใช้ได้
ครับ
สนาม
สนามด้วยใช่
พื้นผิวสนาม นิสัยคนขับนั่นนู่นนี่บอกป๋า
ใช่ ใช่
เดี๋ยวป๋าปรับให้เพ
ใช่แป๊บเดียว
ราะฉะนั้นแล้วทุกคันจะไม่ได้ลอกการบ้านกันแน่ๆ
ใช่ไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ใช่แบบคันนี้ปรับนี้กูจะเอามั่งไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เหมือนกันครับเพราะน้ำหนักแต่ละคันไม่เท่ากัน
ครับ ครับ อาจจะเปลี่ยนน้ำหนักคนขับอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ตำแหน่งที่นั่งคนขับมีส่วนไหมครับ
มีส่วนครับ
คนนั่งชิดคนตัวยาวตัวใหญ่ขายาวนั่งห่าง
ใช่ครับ คือน้ำหนักด้านท้ายด้านหน้าคือจะไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
แล้วน้ำหนักซ้ายขวาก็จะไม่เท่ากันล้อแต่ละล้อก็จะไม่เท่ากัน
ครับผม Souped Up 2020 ตอนนี้เราก็เลื่อนไปเดือนมีนาหลังจากที่
ครับผม
ติดโควิดนะครับ พี่มีเวลาเตรียมรถเพิ่ม
ใช่มีประ
พี่จะเอาอะไรใส่เข้าไปอีก
ก็ตอนนี้ก็คือก็ปรับปรุงเรื่องเครื่องให้มันเหนียวกว่าเดิมแล้วก็เพิ่ม torque เพิ่มมาไปอีกหน่อยแล้วก็
ครับ
ให้ป่าแดงแกะปรับช่วงล่างนิดหน่อยแค่นั้นแหละก็จบแล้วแล้วก็
ครับ
balance น้ำหนักหน่อย
ครับ
ด้านหลังด้านหลังมันคือมันเบาไปนิดนึง
ก็เบาไปนิดอาจจะไกวๆหน่อย
ก็ อาจจะย้ายหม้อแบตไปไว้หลังสุดแล้วก็เพิ่มขนาดถังน้ำแข็งให้หนักขึ้นนิดหน่อยเราไม่ต้องไปทวงอะไรเงี้ย
ครับ
เราแบบนั้นดีกว่ามันจะดีกว่ามาก ผมมั่นใจ
8.5
100% ตรงเนี้ยมั่นใจแน่นอนตั้งแต่ล่าสุดที่วิ่งมา 8.7 run แรกตึ้ง 8.7 เลย
ครับ
ผมมั่นใจเลยว่ารถคันนี้ลงได้อีกแน่นอน
พี่เอกขับเอง
ขับเองครับ
ครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาครับทำเองขับเองแน่นอนครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับยังมีไม้เด็ดอีกคันหนึ่งนะครับรุ่นโบใหญ่เกียร์ซิ่งหรือ
ใช่ครับ
Pro Truck
โปรทัก
อันนี้เดือดไม่แพ้เดือดโคตรเดือดอะรถเฟรมหนาวอะบอกเลย
ครับผม อันนี้ <laughs> ใช่แน่นอนคันนี้
ครับ เดี๋ยวเจอกัน ยอดฮิตนะครับสุดมันนะครับเป็นรุ่นที่ไม่ใช้ในตัสแต่ เวลา
ตอน
รถเฟรมนะ
ใช่ครับ
ขยี้รถเฟรมได้ด้วย
ขยี้ได้เลยครับ
ปกติแล้วสมัยก่อน Pro Truck อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าวิ่งกัน 8.5 ก็หล่อแล้ว
ใช่
นะครับแต่ในเวลาไม่กี่ปีเนี่ยเถิบขึ้นมาอีกวินึง
ใช่ครับ
ในอีกวินึงเนี่ยไม่ มันง่ายไหม
โหมันง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายครับเพราะมันก็เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยพัฒนาขอลดน้ำหนักให้ลงน้ำหนักลงมาอีก
ครับ ตอนนี้เหลือ
เหลือตัน100
ตันหนึ่งผมจำได้ตั้งแต่ตัน3
ใช่
ตัน 250แล้วก็โดดไปตันหนึ่งเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
วิววิวเลยอะน้ำหนักมันจะใกล้มันผมว่ามันคือรถเฟรมมาแหละแต่มีคัสซีเดิมอยู่
ใช่ แต่ว่า น้ำหนักคันนี้มันก็ยังอยู่ตัน230
ครับ
ก็ยังเกินกว่าเขาประมาณ130โล
ครับ
ถ้าเกิดว่าน้ำหนัก ลงมาเหลือตัน100หรือตัน30โลนะตัน130โลนะผมว่าโอ้โห น้องๆเฟรมเลยวิ่งอ่ะ
ครับ
ผมกล้าพูดได้เลย
ครับผม ตอนนี้ Pro Truck ก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
คือล้อก็ให้ใช้เป็นเพลาสั้นได้เอาเสื้อเพลาเฟรมมาใส่ได้แล้วก็ตัดแหนบท่อนหลังออกตัดเสื้อคัสซีท่อนหลังออกแล้วก็จากที่ว่ามีเคยมีแหนบเกาะก็คือจะไม่มีละ
ครับ ครับ อ๋อ
ก็คือท่อนหลังก็เป็นฮักคล้ายๆฮักเขาเรียกฮักเฟรม
half frame
ครับผม
ครับบางคนก็จะเรียกว่า back half อันนี้ก็แล้วแต่การเรียกนะครับแต่ว่าความหมายเดียวกันคือครึ่งหลังก็เป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
frame เป็นช่วงล่างที่เราสร้างขึ้นมาใหม่หมดแล้ว
ใช่สร้างขึ้นมาใหม่ครับผม
นะครับแต่ว่าชัสซีกลางรถยังมีนะครับก็ยังให้มีคำว่าเป็น
ยัง อยู่ครับยังอยู่
truck อยู่
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกใช้รถ4ประตู
เลือกใช้รถสี่ประตูก็คือ การ balance น้ำหนักอ่ะมันโอเคกว่า
อ๋อ
มันโอเคกว่า
ก็มี cab ท้ายก็ balance น้ำหนักกดหลัง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ต้องยอมเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมครับ
แต่น้ำหนักก็ไม่หนีกันไม่หนีกับ cab เท่าไหร่แต่ว่ามันเราดูรูปทรงแล้วสี่ประตูมันจะสวยกว่า
อ๋อ การขึ้น frame ขึ้น roll bar ข้างในง่ายเพราะว่าพื้นที่เยอะ
ง่ายกว่า ง่ายกว่า เยอะพื้นที่เยอะกว่า
ก็ข้างในก็มีใส่ของอะไรได้อุปกรณ์ต่างๆอ๋อครับผม
ใช่ใช่ครับ
พูดถึงเครื่องยนต์หน่อยนะครับเครื่องยนต์ปีนี้พี่เอ๋มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีเทคนิคใหม่อะไรบ้าง
ครับผม ก็การเปลี่ยนแปลงก็คือเราพัฒนา cam ของเรา
ครับ
ก็คือเครื่องก็คือลูกก้านข้อ MX เหมือนเดิมแล้วก็หัวฉีดปั๊มก็พงศักดิ์ดีเซลเหมือนเดิม
ครับ ครับพี่พงษ์
แล้ว แล้วก็คือ cam แล้วก็พัฒนา cam เราขึ้นมาว่าการองศาการปิดเปิดเพื่อจะได้
ครับ
torque มาเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ
แล้วก็เพื่อการให้รถได้เต็มเร็วกว่าเดิมอีก
แคมเอเทอร์โบจะเป็นสไตล์ไหนคือชูดรอบสูงหนักๆหรือว่ามาต่อเนื่อง
ก็คือต้นกลางปลายได้หมดเลย
อ๋อ
ก็คืออาศัยว่าเต็มเร็วติดเร็ว
ครับ
ครับผมแล้วท้ายเดินแรงๆสมัยจะเป็นงั้นมากกว่า
อะไรนะดันมันดันยาวๆนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม
ก็อย่างที่บอกว่าค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเราไม่มีไนตรัสเราก็ต้องใช้กำลังเครื่องยนต์เยอะๆครับผม
ใช่ใช่ใช่เราต้องเอาตรงนี้เข้าไปช่วยให้มันเต็มเร็วที่สุด
แล้วเรื่องของเทอร์โบ
ครับผม เทอร์โบก็อนุกรม2ลูก
ครับ
ครับผม
เป็นของอะไรบ้าง
ก็ Dimension ลูกหนึ่งแล้วก็สูตร8ลูกหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
อ๋ออันนี้เทอร์โบนี่เป็นใครทำเอ่ย
เทอร์โบลูกติดเครื่องของน้ำไพศาลแต่
ครับ
ลูกใหญ่เราสั่งนอกเข้ามาไม่มีหม้อน้ำ
ขอดีเซลไม่มีหม้อน้ำ
ใช่ครับก็ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละครับก็คือเป็นหน้ายาวคันแรกที่ว่าไม่ได้ใช้หม้อน้ำ
ครับ นะฮะ
และทุกวันนี้ก็คือโบยซิ่งก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ปาก46 F5 Pro ก็ไม่ได้ใช้
แล้วทำไงครับไม่ให้มันร้อน
ก็คือถ้าเราใช้หม้อน้ำเนี่ยน้ำหนักมันจะเพิ่มอีก ก็ที่ว่า
ต้องมีปั๊มน้ำไฟฟ้าต้องมีนั่นนู่นนี่กันเยอะแยะมากมาย
ใช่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 ทีนี้ว่าเราเอาน้ำที่ว่าจากอินเตอร์น้ำอะเอามาเลี้ยงเครื่องอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอามาเข้าถังน้ำแข็งอินเตอร์น้ำแล้วก็ดูดน้ำเย็นเลี้ยงอินเตอร์แล้วเอาจากอินเตอร์ก็คือมันน้ำอุ่นๆ
อ๋อ ครับ
น้ำอุ่นองศาก็แบบคล้ายๆเราเปิดน้ำในห้องน้ำอาบน้ำอุ่น
ครับ
แล้วก็เข้าเครื่อง เราโดยที่ว่าน้ำไม่โดยไม่ต้องเสียหายไปไหนก็คือเข้าเครื่องแล้วก็มาเลี้ยงแล้วก็มาเอามาทิ้งที่ถังนะใช่เหมือนเดิมมันก็
ถังน้ำแข็งเหมือนเดิม
น้ำหนักมันก็หายลงไปอีก
ประมาณกี่โล
ก็30 โล
30 โลเยอะนะครับ
ครับ
การแข่งขันเยอะนะ
แล้ว กรณีแล้วเครื่องเราก็ความร้อนก็ไม่สูงแล้วอย่างกรณีเกิด
ครับ
ฝาสูบมีปัญหาน้ำดันนิดหน่อยคือรถเรายังแข่งได้ พอมันไม่ดันเข้าหม้อน้ำหม้อน้ำไม่ระเบิดหรืออะไรไม่ระเบิดครับผม
อ๋อก็คือพอกำลังอัดรั่วปุ๊บดันเข้าหม้อน้ำก็น้ำเขาเรียกว่าน้ำแตกอะพูดกันตรงๆนะ
แล้วแบบ น้ำ ใช่ใช่ก็คือมันก็จะเสียหายตาม track แล้วก็เราก็จะมาเหยียบลื่นน้ำตัวเองเหมือนกัน
มันจะไกวมันจะเล่นเสียวอะมันจะสไลด์อะนะครับอันนี้ก็คือทำ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
safety เลยคือไม่ว่าจะยังไงก็ให้มันดันอยู่ในระบบอินเตอร์น้ำนั่นแหละ
ใช่เติมน้ำมันมีท่อหายใจอยู่แล้ว
ครับ
ท่อหายใจเราทำใหญ่ๆหน่อยเครื่องมันดันออกมาปุ๊บมันก็ระบายออกท่อหายใจน้ำก็ไม่ออกมา
ครับผม อ๋อ โอเคครับแล้วก็เรื่องเกียร์
เกียร์ก็เป็น6 speed
แอร์ชิฟ
Liberty Airship
ครับก็ยังใช้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
มีไปปรับอะไรมั้งไหมครับปีนี้เพิ่มไหม
มาก็มีเพิ่มเรื่องปรับเรื่องอัตราทด
ครับ
เกียร์ให้มันต่อเนื่องครับ
ครับ
ก็คือมัน เกียร์3ยาวๆขึ้นก็1 1 1 2 3คือยาวๆขึ้นพอ4
ครับ
5 6ก็จะเป็น overdrive แล้ว
อ๋อ1 2 3ที่ยาวขึ้นเพราะว่ามันถ้ามันสั้นมันจะฟรีทิ้ง
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่
ครับผมก็ให้มันเรียกว่ามันมีความเร็ว
ใช่ครับ
ไม่ใช่มีแต่รอบแล้วไม่มีความเร็ว
ใช่ มันก็คือถ้าเราออกไปเมื่อต่อเกียร์ตื้อตื้อตื้อคือมันนั่นแหละของเราเนี่ยแบบมันจะระยะทาง402
อ่า
เมตรจะใช้6เกียร์พอดีเป๊ะเลย
อ๋อครับ
คือจะคำนวณมาพอดีเป๊ะเลย
อันนี้ก็ต้องผ่านการคำนวณมาอย่างดีเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเฟืองท้ายช่วงล่าง
ก็ช่วงล่างช่วงคันนี้ช่วงล่างก็คือป่าแดงเหมือนเดิม
ครับ
ป่าแดงเป็นคนเซตให้ทำให้แล้วก็
ครับ
มีเฟืองท้ายก็เป็น 2.7 ของสเต็ง
ครับ
ยางก็เป็นขอบ 16 ยาง 34.5
โอเคคันนี้
ครับผม
60 ฟุตอยู่เท่าไหร่ครับดีสุด
เคยออก 60 ฟุตอยู่ 1.07
1.07
ใช่ครับ
โห มันอีกนิดเดียวมัน dragster แล้วนะ
ใช่ครับ <laughs> ล่าสุดที่วิ่งอ่ะก็คือยางเราไม่เหนียวช่วงน้ำค้างมันลงพอดี
ครับ
ออกตัว 1.12 วิ่งอยู่ 7.7
ครับ
ถ้าเกิดว่า
แล้วถ้า top form ล่ะ
ถ้าออก 1.07 ยังไงก็วิ่ง 7.5 แน่นอน
7.5 แน่ๆครับ
คืออยู่ในกระเป๋าหลังแน่นอนสบายสบาย
ก็คือเฟรมก็จะวิ่งอยู่ 7.2 ประมาณนั้น
ใช่ครับ
นี่ 7.5 นะครับ PRO Truck นะมันใกล้แล้วนะครับ
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ครับผม
อีกนิดเดียว
เรียกว่าน่าโคตรน่ากลัวเลยครับรถกระบะสมัยนี้นะครับคือโดยเฉพาะ Pro Truck เนี่ยก็เป็นรุ่นยอดนิยมสมัยก่อนก็มาจากโบใหญ่เกียร์บ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วโบใหญ่เกียร์ซิ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็กลายสภาพมาเป็นอย่างนี้นะครับมาไกลมาไกลมาไกลมาก
ใช่ครับ มาไกลมาไกลมากมาไกลมากเลยครับ
นะครับ โอเคครับก็ ปีนี้ Souped Up ลงกี่คันครับ
5 คันครับก็คือ
5 คัน
Dexter
แทรกเตอร์
เฟรม
แล้วก็
แล้วก็โบทัก
นี่ Pro Truck
F5 Pro
F5 Pro
46
ครับ
ครับผม
ถ้ารถบ้านยางบางมีลงไหมครับ
ก็7 คันครับมี
พี่จะเอาทุกรุ่นเลยเนี่ย
ใช่ครับถ้า
เอานะเอาทุกรุ่นเลยนะ
ไม่รวมของโตต้านะถ้ารวมโตต้าก็8
ครับ 8คันนะครับมีดีเซลมีทุกรุ่นครับเอเทอร์โบ
ครับผม ทุกรุ่นครับมีทุกรุ่นครับมีทุกรุ่น
นะครับผมก็ฝากติดตามผลงานพี่เอเทอร์โบด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากถึง FC เอเทอร์โบหน่อยติดต่อได้ทางไหน
ก็ ฝาก FC ทุกคนนะครับก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ 092-392-9793 ครับหรือว่า
ครับ
Facebook เอกเทอร์โบนครปฐมครับปีนี้ Souped Up ครับฝากเชียร์ด้วยนะครับก็คือผมมีเลขสวยๆมาฝากแน่นอน
ครับผม
ติดตามได้เลยนะครับ
เทปนี้จะเป็นเทปสุดท้ายนะครับก่อนหยุดปีใหม่
อยู่ปีใหม่อ๋อ
นะครับเราก็ขออวยพรขอให้ทุกคนนะครับก็ ขับรถกันดีๆนะครับเมาอย่าขับอย่าขับด้วยความประมาทง่วงสติสัมปชัญญะไม่ครบคือมึงจอดเถอะอย่าขับนะครับเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเดือดร้อนถ้าจะกิน
ใช่ ใช่ครับกินอยู่บ้านดีกว่า
อยู่บ้านเมาก็นอนซะ
ใช่ครับ ใช่ซื้ออะไรมาทำกินที่บ้านมีความสุขอยู่ที่บ้าน
นะครับผม อยู่กับครอบครัวดีกว่านะครับก็ต้อง
ครับผมครับผม
ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ครับผมเจอกันปีหน้าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับผม ครับสวัสดีปีใหม่ครับ ครับ
หัวใจของรถแข่ง คือความเร็ว ทุกครั้งที่ออกตัวต้องรู้สึกถึงพลัง Flex สุดยอดเทอร์โบเจ้าพลังแห่งยุค ผลิตโดยวิศวกรรมยานยนต์ขั้นสูง รับประกันความแรงที่รู้สึกได้จริง จากสนามแข่งสู่รถคุณ Flex Turbo พลังที่สัมผัสได้